ครับ ชื่อ เด็กชายกิตมุกนสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อดันมิวครับ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ อ่าได้ทุนไปกับคุณซิโก้นะครับ ไปต่างประเทศ ก็ไปก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ทำให้เต็มที่ครับ เพื่อจะกลับมาก็เล่นอย่างขอบคุณทริปดีๆนะครับ ขอให้แบบว่ามีผู้สนับสนุนเช่นอาลีกิมเวอร์ครับ ก็ เป็นทริปที่ดีนะครับ ก็ขอมีผู้สนับสนุนแบบนี้ตลอดนะครับ
ครับสวัสดีครับ เช็คอินหรือยัง เช็คเองนะให้เช็คเองนะมีคนเช็คให้เปล่า ให้เช็คเองนะลูกนะให้ฝึกไว้ฝึกไว้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มา เช็คยังต้องไปเช็คยังแบบนี้ เช็คยัง อากาศเป็นไงอ่ะบอกคุณพ่อเป็นไงอากาศเป็นไง
สูงสูงหน่อยสูงกว่าเขานี่ ฝาสูง
ก็เป็นโครงการเล่นฟุตบอลจนได้ดีไปอังกฤษฟรีกับพี่ซิโก้นะครับก็ วันนี้เดินทางแล้วนะครับเพราะว่าเราคัดกันมา โอ้โหเกือบพันกว่าคนนะฮะก็ดีใจแทนน้องๆด้วยนะครับก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าฟุตบอลแคมป์แล้วก็เป็น ทุนด้วยนะครับก็คิดว่าช่วงสองสัปดาห์ที่อยู่ที่อังกฤษก็คงเด็กๆก็คงจะได้ประสบการณ์ที่ดีเพราะว่า ได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็ได้เล่นฟุตบอลเต็มอิ่มเลยแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็พาไปท่องเที่ยวไปเปิดประสบการณ์นะครับก็จะพาเข้าลอนดอนด้วยนะครับไปเยี่ยมชม เขาเรียกว่าบิ๊กเบนด้วยลอนดอน ทาวเวอร์บริดจ์นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาไป เขาเรียกว่า univers เขาเรียกว่ายูมหาลัยที่เผื่อใครอยากจะไปเรียนมหาลัยออกฟอร์ดด้วยนะก็จะพาไปออกฟอร์ดแล้วก็จะไปเยี่ยมชม ทีม พรีเมียร์ลีกนะน่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะ <laughs> นะครับ
ครับ
นะ
ได้เน้นย้ำฝากน้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรเป็นพิเศษไหมครับกับโอกาสครั้งนี้
ก็พี่โก้คิดว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเป้าหมายในการพาไปครั้งนี้ก็คือขอแค่มีใจรักฟุตบอลก็หิ้วสตาร์ทมาคัด ก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยก็ไป ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้เก็บความรู้สึกดีนี้ไว้เพราะว่า เด็กที่เล่นฟุตบอลอีกหลายๆคนไม่มีโอกาสนะเพราะว่าการที่จะได้ไปอังกฤษเป็นเมืองที่เพียบพร้อมทุกอย่างในเรื่องของศาสตร์ของฟุตบอลด้วยนะครับก็อยากจะให้เก็บความรู้สึกดีไว้แล้วก็เป็นแรงกระตุ้น นะในการที่จะเล่นฟุตบอลต่อไปนะครับฝัน อยากเป็นนักบอลอาชีพฝันอยากเป็นนักบอลทีมชาติต่อไปอันเนี้ยพี่โก้ก็ทำได้ในระดับนี้ก่อนนะครับนะ
ครับครับ